เมื่อเช้ายังแดดแจ๋อยู่เลยตอนนี้ ฝนมาเฉยเลย ฝนมาเฉยเลยครับ เรือมารับเรา ครับเมื่อเช้ายังแดดนะ ไม่เห็นภูเขาแล้ว กลับเข้าฝั่งกันยังไงเนาะ ฝั่งไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าเป็นน้ำแล้ววันนี้ ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นภูเขาแล้ว ฝั่งนู้นไม่เห็นภูเขาแล้ว ฝนตก มายังไงเอ่ย ไม่มีแววจะ ลากจะลากกลับแล้วเนี่ย หรือเขาจะเล่นต่อผมก็ไม่รู้นะ ฝั่งอยู่นู้น ดูฝั่ง นู้น เรือเตรียมจะมาลากนะ ฝนตกก่อน ดูสภาพเราก่อนเราจะกลับหรือเปล่ากลับยังไง ตกแรงด้วย โอ้ไม่เห็นแล้วฮะ บรรยากาศโคตรโรแมนติกเลย ต้องมาติดเกาะสองคน ติดคนเดียวอย่างเราก็เหงาตาย ไม่เห็นอะไรเลยบรรยากาศก็ โรแมนติกมาก เตรียมลากเรือเตรียมลาก บรรยากาศไม่น่าอยู่คนเดียวเลย <laughs> คุยเล่นนะครับ ต้องหาแฟน ถ้ามีแฟนนะอยู่ได้ทั้งวัน
เออ ตัง100
ทำไมออกคืนล่ะ
ก็ทางนู้นก็ออกให้แล้วพี่นงอ่ะใส่ตัวเองก็เอาไปให้พี่นงเปล่า
เหรอ อ๋อ อย่างนี้น้องก็พูดอยู่ เตรียมลากกลับแล้วฮะ คงจะไปได้ฮะฝนตกเป็น เพราะเราอยู่ใน แพนี่มันเป็น มันจะเบาลงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ริมเกาะฮะเกาะนี่เกาะ ฮะ น้ำขึ้นไปถึงนู่นแล้วเนี่ยถึงลอยเนี่ยเคยไปถึงนู่นถามกันแล้วถามเจ้าหน้าที่แล้ว แสดงว่าเบาแล้วเริ่มเห็นเกาะแล้ว แต่มาหนักทางนี้ฮะ แสดงฝนเคลื่อนมาทางนี้แล้ว ฝนเคลื่อนมาทางนู้นแล้ว เราก็เตรียมจะกลับแล้ว เตรียมจะกลับแล้ว ฝนไปทางนู้นแล้ว ฝนไปทางนู้นแล้ว ฝนเคลื่อนไปทางนู้นแล้วฮะเคลื่อนทางที่เราจะต้องกลับเลยฮะ แล้วทางเมื่อวานนี้ก็โอ้โหเหวประมาณ300-400 เมตรอะ วิ่งริมเขาอะ ยอดเขามาประมาณ300-400 เมตร น่ากลัวมาก ลุ้นฮะรถบัสสองคันลุ้น หัวตกเขา เพราะมันทั้งชันทั้งหัก เลี้ยวหักศอกทั้งชันตลอด